ใครมีปัญหาเป็นรอยสิวหนักๆแล้วก็ยังมีตัวสิวอีกด้วยเนี่ยบอกเลยว่าพลาดคลิปนี้ไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เมเนซ่านะคะ ในที่สุดก็มาถึงวันนี้นะที่เราจะมาเปิดเผยความลับที่เราเนี่ยเก็บไว้นานมากๆ แล้วก็อึดอัดมากเพราะอะไรรู้ปะมีแต่คนทักไม่ว่าเราจะไลฟ์หรือจะไปไหนก็ตามนะคะ ลงรูปเอยก็เหมือนกันมีแต่คนทักมาว่าพี่เมย์ไปทำอะไรมาคะทำไมพี่เมย์ดูสวยขึ้นขนาดนี้ทำไมพี่เมย์ดูแบบหน้าดีขึ้นขนาดนี้ รอยสิวแล้วก็ตัวสิวจางไปมากขนาดนี้พี่เมย์ไปทำอะไรมาคะบอกหนูหน่อยค่ะเราก็แบบพูดไม่ได้อะเข้าใจหรอปะแบบยังไม่ถึงเวลาจนมาถึงวันนี้ค่ะในที่สุดเราก็ได้มาเปิดเผยความลับที่เราเก็บมานานค่ะที่ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเป็นรอยสิวหนักๆแล้วก็ยังมีตัวสิวอีกด้วยเนี่ยบอกเลยว่าพลาดคลิปนี้ไม่ได้ค่ะถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าเป็นอะไรอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนถ้าเกิดกด subscribe แล้วเราก็ไปดูคลิปนี้ไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าโอ๊ยอยากรักษารอยสิวแบบจริงจังแต่พอรักษารอยสิวจริงจังทีไรเนี่ยตัวสิวใหม่ก็เห่อขึ้นมาอีกเนี่ยบอกเลยว่าพลาดคลิปนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเมย์ก็เป็นคนนึงแหละที่มีสิวแล้วก็รอยสิวหนักมากอยู่ตลอดเวลาอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตลอดเลยถูกปะซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เอาจริงๆชีวิตของเมย์อะเมย์เป็นสิวหนักๆตั้งแต่ช่วงม.2 ค่ะแล้วก็ไปเข้าคอร์สรักษาแพงๆคือคุณแม่เครียดมากกับการที่หน้าเมย์แย่มากๆขนาดนั้นแถมไปหาซื้อครีมมาให้ใช้ด้วยนะใช้สารพัดครีมเลยแบบใช้เยอะมากจริงๆอะถามว่าตอนนั้นมันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นค่ะทุกคนแต่ว่ามันก็วนลูปกลับมาเป็นอีกและขนาดตอนนั้นอะเมย์แค่ใช้เฉยๆอะไม่ได้รีวิวอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ตัดภาพมาตอนนี้สิเมย์ต้องทดสอบของเยอะมากจริงๆค่ะก่อนที่จะรีวิวให้ทุกคนดูได้มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นบ้างแหละมีแพ้บ้างไม่ถูกกับหน้าตัวเองบ้างทำให้สิวเห่อหนักมากมันก็เลยทำให้เมย์ต้องวนลูปกลับไปเริ่มรักษาใหม่ตั้งแต่ต้นเพราะว่าเราอะใช้จริงก่อนรีวิวทุกตัวไงมันเลยทำให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นบ้างเวลาที่เราแพ้แถมก่อนหน้านี้นะคะเมย์แพ้แมสหนักมากที่ทุกคนถามกันนั่นแหละว่าทำไมหน้าสิวเห่อกรอบหน้าเยอะมากขนาดนั้นใช่ค่ะเมย์แพ้แมสแบบที่สุดของที่สุดแล้วไหนจะ PM 2.5 อีกอะตอนนั้นเป็นช่วงจังหวะที่หน้าแย่ที่สุดจริงๆแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มันแย่สำหรับเราอยู่แล้วใช่ปะเพราะหน้าเรามันแย่มากๆแล้วเราก็เครียดมากๆดันไปเจอบางคนที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ติดตามเราอะทุกคนไม่ได้ตามเรามาตลอดเพิ่งอาจจะมาเห็นเราบ้างก็คือคอมเมนต์อารมณ์แบบไล่ให้เราไปปรึกษาไปรักษาสิวก่อนไหมแล้วค่อยมาทำคลิปค่อยมารีวิวค่อยมาแบบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพูดตรงๆว่าตอนนั้นคือดาวมากรู้สึกแย่มากๆแบบแย่มากๆจริงๆเพราะว่า บางทีเขาพิมพ์มาเขาไม่รู้ไง คือเหมือนเราไม่ดูแลผิวตัวเองทั้งๆที่จริงๆอะเราดูแลหนักมาก บางทีอาจจะดูแลแล้วก็รักษามากกว่าหลายคนด้วยซ้ำอะแต่แค่ผิวเราเป็นแบบนี้มันก็ทรงๆตัวอยู่ตลอด คือแบบบางทีมันก็ดีขึ้นบ้างแล้วมันก็กลับมาเป็นอีก คือมันเป็นแบบนี้มาตลอด อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเพราะฮอร์โมนของเมย์ด้วยทุกคน นั่นแหละก็เลยทำให้เป็นช่วงที่เมย์มีสิวแล้วก็ค่อนข้าง down อยู่เหมือนกัน แล้วก็หลายๆคนก็คือทักมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าแย่จัง แต่ว่ามาช่วงนี้ค่ะ คือหน้าของเมย์ดีขึ้นชัดเจนแบบมากๆ ดีขึ้นแบบมากแบบดูได้เลยอะว่าหน้าตอนแรกอะมันแย่มากจริงๆเขาทุกคน มันไม่ใช่แค่แพ้แม้เฉยๆแต่รอยอะมันหนักหนักจริงๆ หนักจนแบบจะไม่มีที่อยู่แล้วอะแต่ว่าตอนนี้หน้าเมย์ดีขึ้นจนเห็นได้ชัด ตัวสิวก็แทบจะไม่มีแล้วนะคะ รวมถึงผิวโดยรวมเนี่ยก็ดีขึ้นแบบมากๆ รอยนี่แทบจะพูดได้เลยว่าจางไปจนเห็นได้ชัด จนตอนนี้ทุกคนทักเยอะมากว่าไปทำอะไรมา ผิวดีขึ้นหน้าดีขึ้นได้ขนาดนี้ จริงๆแล้วอะที่ดีขึ้นมาได้เพราะว่าเมย์เข้าร่วมการทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Eucerin ค่ะ แบบจริงจัง 1 เดือนเต็มๆเลยนะคะ ที่ตัดสินใจเข้าร่วมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมย์ชอบ Eucerin อยู่แล้วนะคะ เห็นได้จากการที่เมย์รีวิว Eucerin ค่อนข้างบ่อยมากๆ หลายผลิตภัณฑ์เลยด้วย ยิ่ง Cleansing Gel นะคะ AI Clearing Treatment แล้วก็ตัว CC Stick เนี่ยเป็นตัวที่เมย์ชอบมากถึงมากที่สุดนะคะ ซึ่งรอบเนี้ยดีใจมาก คือดีใจจริงๆนะทุกคน เพราะว่าได้เป็นหนึ่งในคนที่ได้ทดสอบสกินแคร์จริงๆ ผลิตภัณฑ์จริงๆ ก่อนจะวางขายของ Eucerin อะทุกคนคิดดูดิมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเมย์มากเลยนะ และผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Eucerin ที่เมย์ได้ไปทำการทดสอบตลอด 1 เดือนเต็มมานะคะ ใช้แบบจริงจัง เข้าคลินิกคุยกับคุณหมอมีผลสแกนหน้าแบบเต็มที่เลยนะ นั่นก็คือ Eucerin Pro Acne Solution Anti Acne Mask Triple Effect Serum ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกในลายลดสิวของ Eucerin เลยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดรอยสิว แบบช่วยลดรอยสิวโดยเฉพาะ มีผลวิจัยรับรองว่าช่วยให้รอยสิวจางไวใน 14 วันหลังจากใช้งานค่ะ แล้วก็สามารถรักษาได้ถึงต้นตอ ลดการอักเสบ ไม่ทำให้เกิดสิวซ้ำตัดปัญหาการเป็นสิวแบบวนลูปได้เลยค่ะ เพราะตัวนี้ค่ะเขามีสารสกัดหลักนั่นก็คือ Thiamidol Whitening ที่เป็นเอกสิทธิ์เดียวของ Eucerin เลยนะคะ ซึ่งดังมากๆเลยนะคะ ในการช่วยลดรอยแล้วก็ลดจุดด่างดำต่างๆ แต่รอบนี้ค่ะความพิเศษคือเขาเอามาใช้กับลายสินค้าที่เป็นลายรักษาสิวอย่าง Pro Acne แล้วก็ยังมี Licone Chalcone A ที่ช่วยลดการอักเสบต้นตอของการเกิดรอยสิว แล้วก็ยังมี Salicylic Acid ช่วยลดการอุดตันต่างๆ ด้วยนะคะ และที่สำคัญยังมี sebum technology ที่ยังช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันด้วย แล้วก็ช่วยลดการเกิดสิวใหม่ด้วยค่ะ เห็นได้เลยนะว่าสูตรนี้เขาใส่ใจ มากๆแล้วก็ทำมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะแบบจริงๆเพราะปัญหาของคนเป็นสิวส่วนใหญ่อะพอเป็นสิวปุ๊บก็จะเป็นรอยสิวต่อพอเป็นรอยสิวพอทายารักษารอยสิวโดยเฉพาะสิวใหม่ขึ้นอีกอ้าวจบเป็นวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยตัวนี้ก็เลยเกิดมาเพื่อการแก้ปัญหาไม่ให้เราเป็นสิวแบบวนลูปนั่นเองค่ะเพราะว่าเขาอะช่วยทั้งเรื่องรอยดำแบบเป็นหลักใช่ปะและยังช่วยในเรื่องของการลดสิวต่างๆลดการอักเสบต่างๆแล้วก็ช่วยลดความมันอีกต่างหากที่เป็นปัญหาแล้วก็เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวเลยด้วยซึ่งอันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเมย์ได้เข้าร่วมทดสอบจริงจังกับทาง Eucerin ใช่ปะซึ่งการทดสอบตรงนี้ไม่ได้ทดสอบแบบธรรมดาเพราะว่าการทดสอบตรงนี้ทดสอบไปพร้อมกับคุณหมอค่ะซึ่งเมย์จะต้องเข้าพบคุณหมอทุกสัปดาห์แบบสัปดาห์ละครั้งอะเพื่ออัปเดตอาการแล้วก็ผลลัพธ์ต่างๆหลังจากใช้งานไปนะคะในแต่ละสัปดาห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างและตัวเมย์เองอะก็ต้องยอมรับจริงๆว่าตอนที่ได้ไปคุยกับคุณหมอมีอาการตกใจหนักมากจริงๆเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าเราอะมันไม่ค่อยดีมันเอาง่ายๆมันแย่แหละแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าผิวมันจะแย่ไปขนาดนั้นคือเมย์มีสิวอุดตันหนักมากค่ะทุกคนมันมีแบบเรียกว่าแทบจะทุกรูขุมขนทุกขณะจิตมีสิวอุดตันอยู่หมดเลยซึ่งมันมีเยอะมากๆฉะนั้นช่วงเวลาที่เมย์ใช้ Eucerin Anti Acne Mark ตัวนี้ก็เลยจะมีสิวที่มันดันออกมาบ้างนะคะเพื่อเคลียร์ให้หน้าของเรามันเรียบเนียนแต่ว่ามันจะเป็นเฉพาะคนที่มีสิวอุดตันเยอะมากๆอย่างเช่นเมย์นะคะมันเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะคะพอเราผ่านช่วงเวลาตรงนั้นไปได้บอกเลยว่าหน้าเราจะเนียนมากหน้าเราจะดีแบบดีมากๆเพราะว่าตัวนี้สารสกัดของเขาอะช่วยเคลียร์ใต้ชั้นผิวของเราให้มันเนียนด้วยไงมันก็เลยเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดว่าเป็นคนมีสิวอุดตันหรือมีปัญหาใต้ชั้นผิวหนักๆอย่างเช่นเมย์เป็นต้นนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะแต่เราจะต้องใจเย็นมากๆจริงๆย้ำนะว่าจะต้องใจเย็นมากๆจริงๆแล้วก็เข้าใจหน่อยว่าการรักษาสิวอุดตันกระบวนการรักษารอยสิวไปพร้อมกับการรักษาสิวด้วยมันจะต้องมีส่วนนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะเขาจะต้องเคลียร์ใต้ผิวของเราจริงๆให้มันไม่มีปัญหาทุกคนให้ปัญหาทุกอย่างมันตัดหายออกไปมันจะได้รักษาแล้วไม่เป็นวนลูปนั่นเองค่ะแต่ที่เด่นชัดที่สุดจริงๆนั่นก็คือรอยสิวค่ะถ้าทุกคนสังเกตนะรอยสิวจางลงแบบมากๆยิ่งพอเมย์เนี่ยเก็บรูปถ่ายไว้ถ่ายภาพอัปเดตอยู่ตลอดจุดไหนที่มันมีรอยแบบชัดๆอยู่ก่อนหน้านี้พอใช้ไปได้สักพักเนี่ยรอยสิวตรงนั้นมันจางจนเราเห็นได้ชัดแบบไม่ต้องพยายามสังเกตด้วยซ้ำอะถึงแม้ว่าตัวเมย์จะมีสิวดันออกมาก็ตามนะแต่ว่ารอยอะที่มันเคยเข้มแบบเข้มมากๆมันก็ลดน้อยลงจางมากขึ้นอย่างชัดเจนจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เมย์ไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะเกิดขึ้นนั่นก็คือหน้าเมย์ใสขึ้นด้วยค่ะคืองงมากต้องบอกก่อนนะว่าเมย์ใช้ไป1เดือนจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่หมดหลอดเลยนะขนาดทาทั้งหน้าทาแบบไม่เว้นตัวสิวที่มีด้วยนะสีผิวของเมย์โดยรวมทั้งหมดมันก็เลยดีขึ้นกระจ่างใสมากขึ้นและตอนที่ไปสแกนหน้าก็เลยทำให้เห็นว่าสีผิวของเมย์มันสม่ำเสมอ แล้วก็ skin tone ดีมากขึ้นด้วย และข้อดีของการที่ได้ทดสอบกับทาง Eucerin แบบจริงจังแบบนี้นั่นก็คือนอกจากจะได้เจอหมอแบบทุกสัปดาห์ เรายังได้สแกนผิวอยู่ตลอดเวลา แล้วเครื่องมันโกหกเราไม่ได้ค่ะทุกคน เนื้อเซรั่มของเขานะคะ จะออกสีเหลืองๆใสๆเกลี่ยง่ายซึมไวค่ะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ ก็สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นหลังจากล้างหน้าเป็นตัวแรก แล้วก็สามารถทาได้แบบทั้งหน้าโดยไม่ต้องเว้นจุดที่เป็นสิวได้เลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกตัวนี้เกิดมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะค่ะ ตลอด 1 เดือนนะคะ ที่เมย์ได้เข้าทดสอบแบบจริงจังกับทาง Eucerin ในการทดสอบตัว Eucerin Anti Acne Mask ตัวนี้บอกได้เลยว่าเขาดีมากๆในเรื่องของการลดรอยสิวค่ะทำให้รอยสิวของเราจางลงไวแบบชัดมากๆจริงๆ เช่นพวกรอยดำรอยแดงต่างๆ ก็ลดลงด้วย และโดยเฉพาะรอยสิวที่เป็นรอยดำเก่าๆของเมย์ที่มันแบบเข้มมากๆ ที่เคยพยายามรักษามานานพยายามให้มันจางไปเนี่ย หลังจากใช้ตัวนี้รอยตรงนั้นคือจางลงไปชัดเจนมากๆ และผิวโดยรวมของเมย์ทั้งหน้าก็ดีขึ้นมากๆด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงแรกที่ใช้งานอ่ะมันจะมีสิวที่มันดันขึ้นมาบ้าง แต่พอใช้มาจนถึงทุกวันนี้สิวใหม่ก็แทบจะไม่ขึ้นแล้ว หน้าของเมย์ก็คือเรียบเนียนมากขึ้นด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ตัวนี้ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำและตอบโจทย์ได้ดีมากๆสำหรับคนที่มีปัญหารอยสิว แล้วก็สิวขึ้นซ้ำๆวนลูปแบบเมย์ใครที่ตามหาไอเทมรักษารอยสิวไปพร้อมกับสิวด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายแบบเมย์อยากหน้าใสแล้วก็ไม่มีรอยสิว ไม่เกิดสิวแบบวนลูปอยากให้ลองจริงๆนะคะสำหรับตัว Eucerin Pro Acne Solution Anti Acne Mask ตัวนี้ สามารถหาซื้อได้ที่Watsons Boots EVEANDBOY หรือ Official Store ของ Eucerin รวมถึง Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะขนาด 40 ml ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะ แต่ว่าบอกเลยนะว่าใช้ทุกวันเป็นประจำได้ผลดีมากๆจริงๆ และที่สำคัญผิวโดยรวมดีขึ้นด้วย 1,200 บาทบอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่าใช้ได้นานมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่าเราทาแค่บางๆ ก็พอค่ะ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเหมือนกัน แล้วใช้ Eucerin Pro Acne Solution ตัว Anti Acne Mask ตัวนี้เหมือนกันแล้วบ้างนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างได้ผลดีเหมือนกันหรือเปล่า อยากให้สังเกตรอยจริงๆนะ เพราะจะเป็นอย่างแรกที่ทุกคนจะรู้สึกเหมือนกับที่เมย์รู้สึกค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel เมเนซ่าจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ